โอ้สวยสวย สุดยอดสุดยอด โอ้โหขึ้นนิ่งมากเลย ฟ้าขึ้นตรงเลยเว้ย โอ้ขึ้นสวย
คนลบกับลบไม่ได้
มันเป็นตากล้องรถเครื่องบินแล้วบางหัน
ตัดบ่สปีดไปยังบ่ ยับออกจากรันเวย์ไหมยับออกไหม
อ่าโบอิ้ง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออดีดี
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ห้าสิบยังบ่ลด
ยังจะยังยัง
ของแท้
ยังยังอันนี้ละ
ของแท้เลยมองขึ้นไปเนี่ย
ต้องมีไฟกระพริบด้วย
จากว่า
เอาละแค่นี้แค่นี้ก่อนก็พอแล้ว
โอ้โหมีไฟกระพริบอยู่เมื่อกี้ ฮะ
แดดแดดแดด
ไฟมาแต่ไหน
ถึกแดด
แม่บยังอีหลี
ตกปลาด้วย
ผมไปตรงคุณเด้
อย่าอันนั้นได้ปีกมันอ่อนนะอย่าไปฝืนปีกมันนะ
พัดมาแล้วพี่
โอ้ยตากล้องถ่ายกันเดี๋ยวเบิ่งเครื่องบินแน่ โอ้ปีกกันแอนงานดีเลย
แสงเดียถึกโล่เหลี่ยมภาพภาพภาพ
เออ คือขนาดนั้น
จับเวลาด้วยจับเวลาด้วย
สี่สิบห้านาที
ตัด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  ตัดอีกแล้ว
ยับยับครับ ยับแล้ว
ลงบอลสูงกว่านี้เนาะ
หักขึ้นมาก็ตก พี่แซมมันต้องกำ
ไอ้ทองบินด้วยครับ
โอ้ยพี่ว่าได้การทางไอ้รอด
แล้วก็เหยียบเกียร์
ฮัลโหล
ไปเรื่อยๆก็ปล่อยออกไปเรื่อยๆก็กำ
ฮัลโหล
เกียร์ก็ปล่อยไปเรื่อยๆกำคลัตช์
อยู่สนามบิน
ไม่ได้
เอาขี่รถยนต์มานะ
มันไม่วิ่ง
เอามอไซค์ดิ
มันตัดตรงตั้งกันทำไมล่ะ
ติดติดติด
มันก็ไม่ไป
เออ
แล้วก็ปล่อย
กดตรงนี้หรืออย่างนี้
เออสัญญาณไม่ถึง
ได้สองนาทีเอาสักสามนาทีพอ
เอ้สปีดขึ้นตับ
ตับหน่อยพี่พี่ตับหน่อยเช็ดหัวเช็ดหัว
สปีดตับป่ะนี่ ถอยถอยออกมาไหมอ้ำอ้ำสิลงป่ะนี่
เอ้ยก็เฉียดหัวปุ้ม
มันจะตก
ฮัลโหล
วนรอบนี้ลงเลย
คนล่างนี้ลงเนี่ย
ลงมาเสียบปลายอย่างนี้ครับ
เออ
เรียกจ่อๆก็ได้ตัวละ หาดับดับคันเร่งก็ได้นะ
เพื่อไปโค้งกูจะพุ่นเด้อ
ดูกล้องดูกล้องไม่ต้องบอกดูเลย
เอา เอาขยักขยักเบิ้งของแท้ได้เนาะ
อยากเบิ่งของแท้ดิ มันไม่จอละเอาถอยออกถอยออกถอยออก
หัวลมขึ้นยังมือหน่อยนี่รอหากินเลย
เอาตามน้อยตามน้อย
โบลิ่งบินลำนี้ก็เสร็จแล้ว
ลงเสียดปลาเลยมันพยาบาล
ดูไหน
สวย
กลับแล้ว
นี่ละเอาแบบนี้ละมาเรื่อย
เจ้าลงแล้วดิ เจ้าลงแล้วเนาะ ไม่รู้
ๆเอาดูรันเวย์ด้วยดูรันเวย์ด้วยให้มันตรงรันเวย์
โอ้ตกว้า
กายกายแคลเซียมอีกแล้ว โอ้ยแข็งลงมาดียงมันหลุดก่อนเนาะ โอ้ต้องแข็ง
มันหนักมันหนัก
อลูมิเนียมมันอ่อนหมด ตัวเก่าเลย โอ้ยมันลงมาดิ่งกันเนาะเมื่อกี้
วันละไฟวันละไฟ
ใช่ปะ
บอมันกระแทกกระแทกอะไรไอ้ตัวนี้มันอ่อน